ครับพบกับผมอนวัฒน์เข็มเพชรกับรายการฉลาดรู้ฉลาดคิด ครับน้องๆเคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าเรือลำใหญ่ๆลอยอยู่ในน้ำได้อย่างไร เหตุใดมันถึงไม่จมน้ำ ครับวันนี้พี่จะมาแสดงให้ดูครับกับเรื่องแรงลอยตัว พร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องแรงลอยตัวนะครับ น้องๆเคยสังเกตไหมว่าทำไมเรือในท้องทะเลทำไมถึงลอยน้ำนะครับ นั่นก็เป็นที่น่าสงสัยนะครับ พี่ก็เลย จะนำข้อสงสัยนั้นมา แก้ปมนะครับ โดยแบบเป็นวิธีง่ายๆนะครับ คือเรามีคานนะครับ คานมีเชือกแล้วก็มีวัตถุ2ชิ้นที่มีมวลน้ำหนักเท่ากันนะครับ โดยอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ แล้วเราจะทำการทดลองว่าทำไมมีแรงอะไรที่ทำให้ เรือถึงลอยได้นะครับ ตอนแรกเราจะจุ่มวัตถุข้างหนึ่งลงไปในน้ำนะครับ พอเราจุ่มลงไปแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นว่า วัตถุทั้งสองข้าง มีน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับทำให้คานเอียงไปไม่เท่ากันนะครับ ต่อไปเราจะลองเปลี่ยนข้างนะครับ ปึ๊บ โอ้โห เห็นไหมครับ เราก็จะสรุปได้ว่านะครับ จะสรุปว่าซึ่งน้ำก็จะมีแรงอีกหนึ่งแรงครับ ที่คอยพยุงวัตถุที่อยู่ในน้ำให้ลอยขึ้นมานะครับ ซึ่งแรงนั้นก็จะเรียกว่าแรงลอยตัวหรือว่าแรงพยุงตัวนะครับ แรงนี้จะมีทิศทางส่วนทางกับน้ำหนักของวัตถุนะครับ ซึ่งน้ำหนักของวัตถุจะพุ่งลงพื้น แต่ส่วนแรงลอยตัวนี้จะดันวัตถุส่วนขึ้น ทางอากาศครับ
สำหรับการทดลองต่อมานะครับ เราก็จะใช้วัตถุที่มี มวลต่างกันปริมาตรต่างกันนะครับนำมาทำการทดลองใน ถ้วยเดิมนะครับ ก็นี่ครับจะเริ่มทำการทดลองนะฮะ ก็มัดวัตถุไว้ในคานที่สมดุลเหมือนเดิมนะครับ ครับก็จุ่มด้านของวัตถุลงไปใน แก้วน้ำนะครับ จะเห็นว่าคานของเราเอียงไปอีกฝั่งที่ไม่ อยู่ในแก้วน้ำนะครับ เดี๋ยวลองเอาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมา จุ่มลงในแก้วน้ำนะครับคานสมดุลนะครับ แล้วก็ ค่อยๆจุ่มลงในแก้วน้ำครับผม จะเห็นว่าผลการทดลองก็เหมือนเดิมนะครับคานจะเอียงไปในฝั่งที่ วัตถุไม่อยู่ในแก้วน้ำนะครับ ดูลักษณะของคานเอียงครับ เราก็จะมาทำการทดลองว่าถ้าจุ่มลงพร้อมกันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็จุ่มลงน้ำพร้อมกันนะครับ จะเห็นเลยว่าคานจะเอียงไป ในฝั่งที่วัตถุชิ้นเล็กนะมวล เล็กน้อยนะครับ ก็เอียงไปฝั่งนู้นเล็กน้อยนะครับ ก็จากการทดลองนี้ก็จะเห็นได้ว่านะครับ แรงพยุงตัวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปริมาตรของวัตถุที่เราทำการทดลองนะครับ ก็คือเนี่ยครับเห็นได้อย่างชัดเจนว่าปริมาตรมากกว่า แรงพยุงตัวที่กระทำต่อวัตถุก็จะมากกว่า แรงพยุงตัวที่กระทำต่อวัตถุที่มีปริมาตรน้อยครับ
จากการทดลองสองการทดลองนะครับก็ทำให้พวกเราทราบว่าภายในน้ำนั้นมีแรงหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ที่ทำให้วัตถุสามารถลอยได้ นั่นคือแรงพยุงตัว หรือเรียกว่าแรงลอยตัวนะครับ ยิ่งวัตถุมีปริมาตรมาก ก็จะมีแรงลอยตัวมากครับ
ครับน้องๆหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมเรือถึงลอยน้ำได้ ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
<laughs>